สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกฎหมายอะไรกันบางเรื่อง บางทีอาจจะต้องสอนมวยอะไรกันบ้างนะคะบางคน ทำความผิดยิ่งใหญ่จริงๆไปดูกันค่ะ ค่ะดิฉันจะยกตัวอย่างกรณีจันสีนะคะ เห็นไหมคะว่าจันสีเอาแชทใครออกมา เป็นแชทส่วนตัวที่ดาราทิพย์คุยกับสาวิตรีและดาราทิพย์ก็เอาไปให้จันสีจันสีก็เอามาเปิด จันสีบอกว่าที่ดิฉันเอาแชทของเสือคุยกับสาวิตรีมาเปิดนั้นเป็นเรื่องเร็วเป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องผิดอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้เสื่อมเสีย ความแตกต่างกันอยู่ที่ว่า เขา ปิดชื่อปิด นั่นปิดนี่เอาตัวการ์ตูนแต่ถามว่าไม่มีใครรู้เหรอว่าเป็นใครแชทนั้นใครคุยกับใครถ้ามีบุคคลที่สามรู้มันก็ผิดเหมือนกันค่ะ ผิดมันมีคนรู้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วพวกคุณก็เอาไปพูดเอาไปไอ้งับงับไอ้นู่นไอ้นี่ไปทำให้สาวิตรีเสื่อมเสียแต่สาวิตรีเขาไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรในขณะที่พวกคุณบอกว่า ยานผิดอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่จันสีเป็นมาโดยตลอด จันสีละเมิดคนอื่น จันสีไม่ยอมรับ และเอามานั่งบรรยายเอามานั่งบิดว่าอย่างนู้นอย่างนี้ต้องนั่นต้องนี่ผิดยานกลัวยานนั่นยานสั่นคือจริตจะก้านครบถ้วนกระบวนความด้อยค่าคนทุกคนแต่พอตัวเองโดน เรื่องจริง จันสีเล่นงานด้วยการอะไรฟ้องเขา งานนี้จันสีจะโดนหนักเพราะอะไร จันสีทำผิดหลายข้อหานะคะ ทำผิดหลายข้อหา ดูภาพนี้นะเห็นไหมเหมือนกันกับที่บอกว่าดิฉันทำผิดเรื่องแขวนแชทสาวิตรี กับ เสือซ่า ฉันแขวนฉันไม่ได้เอามาว่าเสือซ่าเลวทรามต่ำช้าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ฉันบอกว่าสิ่งที่เสือซ่าพูดว่าไม่โทรไปหาสาวิตรีไม่ไปจ้ำจี้จ้ำไชฉันเอามายืนยันแค่ว่าสิ่งที่เสือซ่าไม่เป็นความจริงเพราะความจริงมันคือตรงนี้เราเห็นอยู่ว่ามีการโทรรัวๆเพราะฉะนั้นฉันไม่ได้แขวนเพื่อเป้าหมายที่จะหมิ่นประมาทหรือจะใส่ร้ายใส่ความในขณะที่คุณแขวนเพื่อที่จะทำให้คนมาหัวเราะเยาะเขาบูลลี่เขาใส่ร้ายใส่ความเขา ใครเลวกันแน่คิดดูดีๆนะคะเดี๋ยวมาดูอันที่สอง ดูภาพที่สองค่ะ มาดูภาพที่สอง อันนี้เป็นในช่องชุมชน จันสีไม่ละเมิดใครเลยเหรอคะ อ่านแคปชั่นแล้วดูดีๆว่าจันสีกำลังปั่นกำลังละเมิดกำลังด้อยค่าคนอื่นอยู่หรือเปล่าตัวเองทำเป็นนิจสิน นี่คือจันสีกับทีมของจันสีอีธาน และ เอ็ม ไอ ซี เปรียบเทียบคนนั้นเป็นสัตว์ตัวนั้นตัวนี้เป็นผีเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่ คุณด้อยค่าคนอื่นเขาอยู่ตลอดเวลา โดยคุณเลี่ยงบาลีว่าคุณไม่ได้ออกชื่อตรงๆคุณนั่นคุณนี่แต่พวกคุณด้อยค่าเขา ในขณะที่ตัวเองไม่กล้าเปิดหนังหน้าออกมา แล้วก็อวดตัวเองว่าอุ้ยตอนนี้ใครๆก็ต้องหวีใครๆก็ต้องหวีหวีกลายเป็นจุดดูเหมือนมีความสุข ดูเหมือนมีความสุขว่าทั้งชีวิตไม่เคยได้เด่นได้ดังอะไรเลย มาตอนนี้มาโอ้โหใครๆพูดถึงฉันดังแล้วฉันดังแล้วก็แล้วแต่ค่ะคุณดังในทางที่คุณนั่งพูดนั่งว่าถึงเขาทั้งวันทั้งคืนพอเขาตอบโต้บ้างอุ้ยทำไมต้องมาสนใจหวีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วคุณทำไมต้องไปสนใจกล้วย ฉันนานๆจะพูดถึงคุณทีหนึ่งเวลาที่มันเริ่มเยอะเกินไปก็จะพูดถึงเวลาที่มันมีประโยชน์กับคนอื่นก็จะพูดถึง นี่มีประโยชน์กับประชาชนและกับคนที่ไม่รู้ข้อกฎหมายจะได้รู้ข้อกฎหมายเพราะว่า จันสีด้อยค่าคนนู้นคนนี้ว่าคนนู้นคนนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่พอตัวเองโดนเอาความจริงออกมาพูด ไปแจ้งความเขา มีคนห้าคนโดน มีคนห้าคนโดนแจ้งความ แล้วตอนนี้ดิฉันเท่าที่ดูก็ดูเหมือนว่าจะมีการ ก็คือกลายเป็นการไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยคำพูดด้วยตรรกะด้วยการวิพากษ์วิจารณ์การกระทำแล้วมันกลายเป็นทุกคนเอากฎหมายเข้าไปละเลงไปอวดว่าเดี๋ยวพวกมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะต้องตัวสั่นเดี๋ยวมึงจะต้องกลัว มันมันเป็นอะไรที่ตัวเอง ด้อยค่าชาวบ้านเขาไม่นึกกลัวอะไรเพราะรู้ว่าเขาไม่ทำหรอก แต่งวดเนี้ยคุณไปทำเขาก่อน ตัวคุณโดนแน่นอนจันสีจะโดนอะไรตามมาดูค่ะ ดิฉันไม่เพียงแต่แคป ภาพปกคลิปนะคะสามคลิปนี้เป็นเดือน วันที่มีวันที่สิบเก้า สองคลิปแล้วก็สิบแปด หนึ่งคลิปเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง ทำไมต้องแคปเอาไว้ เรารู้กันอยู่ว่า คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือคดีคดีหมิ่นดูหมิ่นอะไรพวกเนี้ยอายุความมันสามเดือนสามเดือนนับจากไหน นับจากวันที่รู้ว่าเราถูกละเมิด พอเรารู้ว่าเราถูกละเมิดนับไปเลยสามเดือน เรายังมีสิทธิพิจารณาแจ้งความมีสิทธิ์ที่จะแจ้งว่านั่นนี่หยุดซะนะอะไรขอโทษซักอะไรอย่างนี้ได้อยู่ แต่ภายในสามเดือนถ้าเราไม่แจ้งความนั่นก็คือ เราหมดสิทธิ์ในการใช้ กฎหมายพิทักษ์ตัวเราเอง จันศรีแจ้งความคนห้าคนดูเหมือนจะมีทนายสมเกียรติมีคุณประกรณ์มีน้องโบ เอ่อมีหนิงอีกคนหนึ่งดิฉันจำไม่ได้แล้วว่าใคร อีกคนจำไม่ได้ว่าใคร ไม่ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจจริงๆรู้แต่ว่ามีห้าคนอาจจะเป็นลาเต้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอาจจะเป็นลาเต้นะ ก็คือมีด้วยกันห้าคนที่จันศรีไปแจ้งไว้วันที่แจ้งไม่รู้ว่าแจ้งคราวเดียวกันหรือเปล่าคือถ้า ลองคิดดูคุณเป็นตำรวจในอำเภอเล็กๆในอำเภอหนึ่งเนี่ยแล้วก็อยู่ไม่อยู่ก็มีคนเดินขึ้นโรงพักแล้วก็จะมาแจ้งความคนหมิ่นประมาทฉันฉันแจ้งทีเดียว ห้าคน คือต่างกันห้าคนนี้ต่างกรรมต่างวาระอะไรกันแจ้งวันที่ แจ้งประมาณวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเพราะว่าเนี่ยเดือนเดือนธันวาเนี่ยนะคะยี่สิบสองที่ผ่านมา ไปแจ้งความ ทีนี้ยังไง การกระทำผิดมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การกระทำผิดมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่การรับรู้การกระทำผิดเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นสิสำคัญ สิบแปดไลฟ์สิบแปดและสิบเก้า มีการยอมรับ ว่ารู้ว่าถูกคนด่ารู้ว่าถูกคนแซวตูดใหญ่รู้ว่าถูกคนบอกว่าคือบูลลี่ว่างั้นเถอะบูลลี่ว่าท้องหรือเปล่าทำไม ตูดใหญ่ก้นใหญ่ท้องยุ้ยขนาดนั้นมีการนำภาพของเธอไปล้อเลียนอะไรพวกนี้สิบแปดและสิบเก้ากันยา มีการรับรู้ เพราะฉะนั้นสิบแปด สิบเก้ากันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา ถ้าแจ้งความสิบแปด สิบเก้า ธันวา จะอยู่ในเวลาสามเดือน แต่นี่แจ้งวันที่ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นหนึ่งหมดอายุความ หมดอายุความแน่นอนที่สุด ดิฉันไม่ได้เพียงแต่แคปอันนี้ไว้นะคะดิฉันดูดไว้ทุกคลิปมาร์กเวลาไว้ด้วยว่าเวลานาทีที่เท่าไหร่ที่ยอมรับว่ารู้มีการนำรูปของตัวเองไปบูลลี่นั่นคือคุณรับรู้ว่าคุณถูกล่วงละเมิด เรียกว่าคุณถูกหมิ่นประมาทคุณถูก เหยียดหยามคุณถูกละเมิดอะไรว่างั้นเถอะ มีครบหมด อันนี้พอเขาไปรับทราบข้อกล่าวหาเขาเอาตรงนี้ให้ดูยื่นให้ตำรวจดู แต่ถ้าตำรวจสั่งฟ้องตำรวจก็จะซวยเพราะมันหมดอายุความแล้ว หนึ่งนะคะ สองก็คือว่า ดิฉันจะไม่พูดว่าเป็นมาตรงมาตราอะไรนะคะขี้เกียจไปค้นหาว่ามาตราอะไรแต่มันจะมีความผิดอยู่อันหนึ่งก็คือมันจะมีไอ้พวกแจ้งความเท็จ เบิกความเท็จอะไรเท็จๆทั้งหลายอันนี้เป็นลักษณะคือ เป็นการให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จอะไรเป็นเท็จคะ สามคลิปนี้เป็นตัวลิมิตว่าอะไรคือเท็จ วันที่เธอรับรู้คือ สิบแปด กันยา แต่ตอนแจ้งความ เพราะเธอรู้ว่ามันพ้นสามเดือนแล้ว เธอแจ้งความเธอให้เจ้าพนักงาน จดแจ้งว่ารับรู้ว่าโดนละเมิดเดือนตุลาเท็จไหมคะ เพราะคุณรู้ตั้งแต่กันยาแต่คุณมาบอกว่าคุณรู้ตุลาเพื่อที่คุณจะเซฟอายุความเอาไว้เท็จไหมคะ ตรงนี้แหละ ดิฉันไม่รู้ว่าทั้งห้าคนเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่มีบางคนเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคดีนี้ถ้าเขาฟ้อง หนึ่งเจ้าเจ้าพนักงานไม่กล้าสั่งฟ้องอย่างเด็ดขาดเพราะถูกยืนยันแล้วว่ามันหมดอายุความแล้ว สอง ใครก็ตามทีที่รู้เรื่องนี้สามารถเอาไปจดแจ้งได้ว่า คนนี้กระทำผิด เป็นอาญาแผ่นดินนะคะการอันนี้สามารถที่จะไปร้องทุกข์ได้ทันที ไปกล่าวโทษก็ได้ค่ะ เจ้าตัวคนที่โดนจันสีแจ้งเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการร้องทุกข์คนอื่นที่รับรู้ตรงนี้นะคะที่รับรู้ว่าจันสีมีการบอกให้เจ้าพนักงานจดแจ้ง เป็นข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยสามารถที่จะไปกล่าวโทษได้อีกเพราะฉะนั้น ทางออกของจันสีคืออะไร คือกระทำผิดไปแล้วความผิดสำเร็จแล้วต่อให้ไปถอนแจ้งความ ก็ลบล้างความผิดตรงนั้นไม่ได้ต่ออาญาแผ่นดินนะคะจะลบล้างได้ตรงเฉพาะไอ้เรื่องที่ หมดอายุความแล้วแล้วตรงนี้ถ้าตัวเองไปจดแจ้งอันเป็นเท็จนะ แล้วตัวเองรู้อยู่แล้วว่าหมดอายุความแต่ยังไปแจ้งความเพื่อกลั่นแกล้ง ตรงนี้ไม่รู้จะเข้าข้อแจ้งความเท็จเพื่อกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษด้วยอีกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ ให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ อันนี้ผิดเต็มประตูค่ะโทษค่อนข้างหนักด้วยนะคะโทษค่อนข้างหนักด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะโดนได้ถึงสองเด้ง ตรงนี้การไปถอนแจ้งความไม่เป็นผลแล้วค่ะเพราะความผิดสำเร็จแล้ว มีการรับรู้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จันสีทำ ไม่รู้ว่าใครสั่งสอนจันสีมา ให้ไปทำอะไรแบบนี้ ตัวเองไม่ได้ตรวจสอบให้ดีก่อนว่าตัวเองได้ไปแสดงความรับรู้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สามคลิปนี้ชัดเจนค่ะดิฉันบอกได้เลย ดิฉันไปนั่งฟังด้วยตัวเองแล้วก็เก็บรักษาไว้ด้วยตัวเองแล้วก็เอามาให้เป็นอุทาหรณ์ของคนอื่นๆ เราเป็นยูทูบเบอร์เรา ทะเลาะเบาะแว้งกันไปมาเถียงกันไปเถียงกันมาคุณก็บูลลี่รูปลักษณ์หน้าตาคนอื่นอียานอย่างนั้นอียานอย่างนี้นู่นนั่นนี่ดิฉันยังไม่เอาอะไรกับคุณเลย ตูดนั้นมันก็คือตูดคุณเขาเห็นเขาขำกันมันก็เป็นเรื่อง คือคือตูดขนาดนั้นดิฉันว่าใครเห็นใครมันก็ต้องขำมันก็ต้องแซวกันคุณก็เปรียบเทียบพวกเขาเป็นสัตว์เป็นนู่นเป็นนี่อยู่ไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นทำไมไม่มีความแฟร์แฟร์แมนแมนกันบ้างเห็นไหมคะถ้าจันสีแฟร์แฟร์แมนแมนมีใจ คือมีการเที่ยงธรรมมีความเที่ยงธรรมอยู่ในใจบ้างจันสีไม่ไปแจ้งความไปในวันนี้จันสีจะไม่โดนแต่วันนี้จันสีแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะหลายคนอาจจะบอกว่า พยานไปบอกมันทำไม เขาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ต่อให้ถอนแจ้งความอะไรก็ไม่ได้ความผิดได้สำเร็จแล้ว แล้วตอนนี้ยังเรื่องให้จดข้อความ อันเป็นเท็จให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จนี่นะคะแล้วก็อาจจะเป็นรวมไปถึงการแจ้งความเท็จเพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นถอนหรือไม่ถอนยังไงตรงนี้ถ้าคนจะเอาเรื่องจันสีเขาเอาได้อยู่ มีทางเดียว ก็คือไปคุยกันตกลงกัน ว่าโอเคเราจะเลิกแล้วต่อกันตรงนี้ แล้วก็มาต่อสู้กันด้วยฝีปากคารมการวิพากษ์วิจารณ์การพินิจพิเคราะห์เรื่องราวที่เรากำลังสนใจอยู่ดีกว่าไหม หลายคนบ่นเบื่อสี่กอดิฉันก็เริ่มเบื่อกับการที่เอะอะอะไรก็มาข่มขู่กันด้วยเดี๋ยวกูเอาหมายเอาหมาย จ้องแล้วจะฟ้องตรงนั้นอยู่กันอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยดิฉันว่ามันไม่ประเทืองปัญญาค่ะดิฉันเลยมา ให้ เอฟ ซี ได้ประเทืองปัญญาโดยการรู้ข้อกฎหมายไว้บ้าง ก่อนจะแล่นแล่ไปฟ้องคนอื่นไปว่าคนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้เหลียวดูตัวเองบ้างส่องกระจกดูตัวเองบ้างจันสี ไม่ต้องรบนะคะดิฉันคิดว่าจันสีไม่ลบอยู่แล้วค่ะแต่ถึงรบก็ไม่มีผลอะไรเพราะดิฉันเก็บไว้ครบถ้วนทั้งหมด แล้วอย่างที่บอกนะคะ ใครก็ตาม ที่รับรู้เรื่องนี้สามารถที่จะไปกล่าวโทษจันสีได้นะ ไปกล่าวโทษได้ค่ะ